Yeah. Yeah, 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 let's go. I'm laid back, I'm feeling it. The night's inviting, I just wanna let it go. Hit the playback, I know you're feeling this. Come on, baby.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Vision ได้เวลาของความบันเทิงจากภาพยนตร์ระดับฮิตติดชาร์ตกันแล้วนะครับ กับรายการ Movie Hit ติดชาร์ต สองพันสิบหก กับผมต้นธนษิต จตุรพุทธครับ ถึงแม้จะพลาดรางวัลออสการ์ไปสำหรับภาพยนตร์แอนิเมชัน Stop Motion เรื่องล่าสุดจาก Paramount Pictures กับ Anomalisa แต่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ภาพยนตร์แอนิเมชันที่ใช้เวลานานกว่า สาม ปีในการสร้างสรรค์ครับ ทุกการเคลื่อนไหวของตัวละครในภาพยนตร์เรื่องนี้ ปากที่ขยับ ฉากต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่อาศัยความพยายามของนัก animator ในการขยับสิ่งต่างๆ ทีละเฟรม ทีละเฟรม โดยในหนึ่งวินาทีนั้นจะต้องขยับตัวละครต่างๆ กว่า สี่สิบแปด ครั้ง เพื่อให้ได้ภาพการเคลื่อนไหวที่สมจริงเป็นธรรมชาติมากที่สุด ถือว่าเป็นความอุตสาหะและเป็นสุดยอดความคิดสร้างสรรค์ของทีมงานผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆครับ เข้าฉายแล้วนะครับวันนี้สำหรับภาพยนตร์ตลกร้ายที่รวมเอาดาราระดับเทพเอาไว้มากมายในภาพยนตร์เรื่องเดียวกันกับ Hail Caesar กองถ่ายป่วนฮากวนยกกอง ภาพยนตร์ของสองพี่น้องโคเอนผู้กำกับมือรางวัลชื่อดังครับ ไม่ง่ายเลยนะครับ ที่ดาราชั้นนำของฮอลลีวูดจะมาร่วมนำแสดงในภาพยนตร์เรื่องเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นจอร์จ คลูนีย์ จอช โบลิน เรฟ ไฟนส์ สการ์เลต โจแฮนสัน และแชนนิง เททัมแต่สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นแล้วในภาพยนตร์ตลกร้ายที่จิกกัดวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดได้อย่างแสบสันสำหรับ Hail Caesar กองถ่ายป่วนฮากวนยกกอง เรื่องราวความป่วนของวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดในยุค ห้าสิบ เมื่อดาราดังแห่งยุคโดนลักพาตัวไป จากคนที่เรียกตัวเองว่าอนาคต
Hail Caesar.
อีกสองสัปดาห์นับจากนี้นะครับ ภาพยนตร์แอคชั่นตลกอันดับหนึ่งของอเมริกาจะเข้าฉายในบ้านเรากับ Ride Along ทู คู่แสบลุยระห่ำสอง ภาพยนตร์แอคชั่นที่มันจนน้ำตาคุณผู้ชมต้องไหลด้วยความตลกอย่างแน่นอนครับ เป็นภาพยนตร์ภาคต่อเรื่องดังจากภาพยนตร์แอคชั่นตลกที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่สามารถทำรายได้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐในอเมริกา จากทุนสร้างเพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้น เรื่องราวของนักสืบหนุ่มจอมห้าวที่ต้องออกสืบคดีร่วมกับตำรวจสุดเหยว่าที่น้องเขยของเขา งานนี้แทนที่การสืบสวนจะเต็มไปด้วยความราบรื่น แต่มันกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากความเวอร์สุดเปิ่นของน้องเขยสุดเหย เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาของตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ จาก Universal Pictures และ Paramount Pictures กันแล้วครับ สัปดาห์นี้นะครับภูมิใจนำเสนอตัวอย่างแรกของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องล่าสุดจาก Universal Pictures ภาพยนตร์แอนิเมชันที่รวบรวมเอาบทเพลงดังเอาไว้กว่า แปดสิบห้า เพลง ซึ่งรับรองเลยนะครับ ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องร้องตามได้แทบจะทุกเพลงแน่นอนครับ กับแอนิเมชันที่มีชื่อว่า Sing ไปติดตามตัวอย่างของภาพยนตร์เหล่านี้กันได้เลยครับ
How we doing with those flyers?
ปิดท้ายรายการสัปดาห์นี้กันด้วยเพลงประกอบจาก Snow White and the Huntsman ภาพยนตร์ที่กำลังจะมีภาคต่อในต้นเดือนเมษายนนี้กับ The Huntsman Winter's War ที่คนไทยเรานะครับจะได้ชมก่อนอเมริกาถึง สอง สัปดาห์เต็ม และที่สำคัญนะครับต้องจะได้เดินทางไปสัมภาษณ์ดารานำของภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งคริส เฮมสเวิร์ธและชาลิส เตรอนมาฝากคุณผู้ชมในรายการด้วย เพราะฉะนั้นติดตามรายการของเราให้ดีนะครับ หมดเวลาของรายการในสัปดาห์นี้แล้วนะครับ พบกับผมต้นธนษิตจตุรพุทธและรายการ Movie Hit ติดชาร์ต สองพันสิบหก ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ